สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ลงพื้นที่มาอยู่กันที่ตำบลจันทเขมอำเภอเขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรีค่ะคุณผู้ชมลงมาอยู่ที่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนนาสตรีเจ้าภูผา เพราะว่าที่นี่ถือว่าเป็นงานฝีมือที่อยากจะให้คุณผู้ชมได้เห็นเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่น มีหลากหลายเลยทีเดียวนะคะ ผู้ที่สอน เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านที่อยากจะให้สานต่อในเรื่องของการจักสานจากคุ้ม ซึ่งก็จะมีผู้นำท้องที่ท้องถิ่นอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นเนี่ยนะคะ แต่ละคนก็ถือว่ามาร่วมสนับสนุนส่งเสริมค่ะ ให้กลุ่มวิสาหกิจชุมชนแห่งนี้นะคะ เป็นที่รู้จักเพิ่มมากขึ้น แต่ว่ารายละเอียดในรายการจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันค่ะ คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยนะคะกับผู้ร่วมรายการของเราค่ะ ซึ่งพี่ลิลี่แซ่ตั้งนะ ซึ่งก็เป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชน สตรีเจ้าภูผาค่ะตำบลจันทเขมอำเภอเขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
และนี่ค่ะที่เจี๊ยบถืออยู่ก็คือเป็นฝีมือของ คุณยายด้านหน้า แล้วก็เดี๋ยวก็จะมีกลุ่มเยาวชนที่จะมาสืบสานด้วยนะคะ พี่ลิลี่คะพูดถึงกลุ่มที่เราทำเป็นวิสาหกิจขึ้นมาแบบนี้ค่ะ เราต้องการพัฒนาเรื่องอะไรเป็นหลัก
ค่ะ ที่นี่นะคะก็เป็นแหล่งเรียนรู้นะคะ การดูงานนะคะ ก็จะมีครูพัฒน์นะคะ ที่นั่งอยู่ตรงนี้จะเป็นผู้ถ่ายทอดคือผู้ใหญ่เล่า
ค่ะ
ถ่ายทอดให้ผู้เยาว์นะคะ แล้วผู้เยาว์ก็ต่อสารต่อเราค่ะ โดยที่เราเอาหลักเลย เอาโรงเรียนจันทเขม คลองภู
ค่ะ
แล้วก็คิชกูฏค่ะ
ให้น้องๆเยาวชนเขาได้รู้จักสืบสานวัฒนธรรมหรือว่าการต่อยอดในเรื่องของฝีไม้ลายมือของการจักสานจากครูภูมิปัญญาท้องถิ่นอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็น
ใช่ค่ะ
เพราะว่าที่มานั่งอยู่ตรงนี้คือบางส่วนเท่านั้นนะคะที่มารวมกลุ่มกันแล้วมาจักสานนะเป็นรูปแบบต่างๆ
ค่ะ
จากต้นคุ้มตรงนี้
ค่ะ สิ่งที่ลี่ทำอย่างนี้ค่ะคือเราให้ความสามารถเฉพาะ
ค่ะ
เฉพาะคนค่ะคนไหนชอบทำกระบุงสวยก็ทำไปเลยค่ะหมู่ไหนที่ทำอย่างเงี้ย
เฉพาะ อ๋อ
ทำตะกร้าก็ตะกร้าไปเลยค่ะ
ค่ะ
นี่ก็คืองานจะเป๊ะเลย
แยกผลิตภัณฑ์ไปเลยเนาะว่าใครมีฝีมือด้านไหนอะไรยังไงก็จักสานกันไปนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้ก็คือมีด้วยกัน
ทั้งหมด8หมู่ค่ะ 8 หมู่ก็จะมีหมู่ช่างเย็บ
8 หมู่นะคะ ค่ะ
ค่ะช่างสาน
ค่ะ
นะคะแล้วก็ช่างออกแบบ
อ๋อ ก็คือมีการออกแบบกันด้วยนะคะว่าจะทำแบบไหนอย่างไรของแต่ละหมู่ฝีไม้ลายมือก็ละเอียดค่ะสวยงามนะคะเพราะว่ามีการพัฒนาฟื้นฟูต่อยอดโดยภูมิปัญญาท้องถิ่นของผู้เฒ่าผู้แก่แล้วก็ผู้ที่มีความรู้เด็กและเยาวชนนี่สำคัญเลยนะคะพี่ลี่
ค่ะ ใช่ค่ะมาดูงานนะคะก่อนโควิดนะคะก็มาเรียนรู้นะคะมาก็
อ๋อ
40 ถึง 50 ที่เรารับนะคะหมายถึงว่าสานเสร็จแล้วเอาไปได้เลย
อืม ค่ะ
ค่ะ ภูมิปัญญาของเราที่มีอยู่เนี่ยค่ะมีมากกว่านี้ค่ะค่ะคือทำบ้านไหนค่ะแต่ละความถนัดนะคะแล้วก็ความตั้งใจ ที่ลี่เห็นความตั้งใจแล้วอยากให้สินค้าเนี่ยโดดเด่น
ค่ะ
ค่ะจากชิ้นใหญ่มาสู่ชิ้นเล็ก
เราก็หัดชิ้นเล็กๆกันก่อนแต่ชิ้นเล็กมันยากนะคะใช่
ใช่ซึ่งยากมากนะคะยากมากค่ะแล้วงานละเอียดมากค่ะก็ทำได้
ใช
ค่ะเขาทำได้ก็มีความภาคภูมิใจนะคะก็ไม่ท้อกันค่ะ
่ ก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะสืบสานนะคะในเรื่องของการจักสานคุ้มนะคะเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆให้เป็นเสน่ห์ของในตำบลจันทเขมนี่เลย
ตำบลจันทเขมอำเภอเขาคิชกูฏค่ะ สิ่งเหล่านี้บางคนเด็กรุ่นหลังยังไม่รู้จักต้นคุ้มเลยว่าเป็นยังไงก็เราก็จะมีให้ดูมีต้นให้ดูด้วยนะคะขั้นตอนกว่าจะงานนี้ออกมาแต่ละชิ้นใช้เวลาเป็นอาทิตย์เนี่ยค่ะได้เรียนรู้กันนะคะ
ค่ะ ได้ ค่ะก็ถือว่าเป็นการต้องหาวัตถุดิบในเป็นของในพื้นที่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะปกติมันอยู่ในธรรมชาติมันจะขึ้นธรรมชาติแต่ตอนนี้ไม่ได้แล้วเราต้องปลูกเสริมเพราะว่าจากสินค้าที่เราไปแข่งขันระดับประเทศแล้วเราได้รางวัล
ต้นคุ้ม อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะทำให้เป็นที่รู้จักเพิ่มมากขึ้นมีความต้องการมากยิ่งขึ้น
ค่ะ ใช่ตอนนี้เราค่ะ
ทำให้วัตถุดิบของที่มีอยู่ในชุมชนเนี่ย
ไม่พอ
ไม่พอจนต้องมีการปลูกเพิ่มแล้วเรา
ใช่ค่ะ
เอามาจากข้างนอกบ้างไหมคะหรือว่าปลูกอย่างเดียว
ตอนนี้เรามีเครือข่ายค่ะเรามีเครือข่ายช่วยกันปลูกช่วยกันทำนะคะถ้าในชุมชนทำไม่พออำเภอมะขามนายอามขลุงก็เป็น
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
บัดดี้เราช่วยกันสานค่ะ
อืม
ก็คือเราแตกแขนงไปนะคะ บางอย่างเราไม่ถนัดเราก็จะมีภาคใต้เข้ามาเสริม
ค่ะ
ค่ะอันนี้คือจุดที่เราภูมิใจ
ค่ะ
นะรางวัลที่เราได้รับนะคะเป็นรางวัลวัฒนธรรมของศิลปากร
อื
ระดับประเทศนะคะเราติด1
ม
ใน 10ของประเทศไทย
ค่ะ
ค่ะที่เราโชว์
เป็นลักษณะของการจักสานของกลุ่มแบบลวดลาย
ใช่ค่ะลวดลาย ค่ะลวดลาย
เน้นที่ลวดลายเลยนะคะที่ได้รับรางวัลนะคะมีความยากมากยากง่ายยังไงคะแต่ละลวดลาย
ค่ะ ค่ะลวดลายยากมากเพราะครูพัฒน์เนี่ยเป็นบุคคลที่เก็บลายได้มากที่สุด
อ
มีอยู่10ลาย
ื
แล้วก็สอนต่อนะคะตอนนี้สอนพี่น้องอีก2ท่านที่หมดรุ่นครูพัฒน์ปุ๊บก็จะมีรุ่นน้อง
ม ค่ะ ค่ะ
ค่ะอย่างนี้ก็ ครูผมนี่ก็จะมีลูกอีก3ท่านต่อยอดนะคะ
อ๋อ ค่ะ
ก็เนี่ยค่ะท่านมีความตั้งใจที่จะบอกว่าไม่ให้ตายจากท่านไป
ใช่ค่ะ เพราะว่าเป็นฝีไม้ลายมือของภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะผู้สูงอายุท่านก็จะได้ใช้เวลาว่างในการถ่ายทอดนะคะฝีไม้ลายมือในการจักสานให้กับลูกหลานต่อไป
ใช่ค่ะอายุมากที่สุดนะคะ
ค่ะอายุมากด้วยไม่เหงาด้วย
92 ค่ะ
ค่ะ
92ตายังดีอยู่เราเอารูปท่านเนี่ยตัวจริงเนี่ยไปอยู่ในกล่อง
ค่ะ
นะคะกล่องบรรจุภัณฑ์ค่ะ
อ่า อ๋อ
สิ่งที่เราภาคภูมิใจนะคะก็คือบรรจุภัณฑ์ที่เราได้งบประมาณจากรัฐบาลนะคะแล้วก็สิ่งที่เราขาดไม่ได้คือความรู้เราได้ความรู้จากมหาลัยราชมงคลภาคตะวันออกความรู้จากม.ลำไพ
ค่ะ ใช่ อืม ค่ะ
ความรู้จากม.บุรพา
ค่ะ
แล้วก็งบประมาณที่มาณปัจจุบันนี้นะคะเข้าไปสู่งานเฟอร์นิเจอร์เราได้วัฒนธรรม
ค่ะ
ค่ะมาต่อยอดผลิตภัณฑ์อันนี้ค่ะ
อืม โอ้
ช้อนกุ้งจริงๆนะคะเราไปต่อยอดให้เฟอร์นิเจอร์
ค่ะ สามารถเอาไปทำเป็นเฟอร์นิเจอร์ได้
ใช่ค่ะ
ดัดแปลงอะนะคะจาก
ใช่ดัดแปลง
ค่ะ
อาจจะเป็น เร็วๆนี้นะคะ
ทำเป็นอะไรคะเอานี้ไปทำอะไรได้บ้างอ๋อก็เป็นเก้าอี้
เป็นโต๊ะเก้าอี้ค่ะเก้าอี้แล้วเก้าอี้นั่งแล้วก็โต๊ะนะคะเป็นชุดเลย
ก็จะมี
ค่ะ
ทำอีกด้านหนึ่งใช่ไหมคะเป็นคุณลุง
ใช่ค่ะ ใช่คุณลุงค่ะซึ่งท่านถนัดตรงนี้นะคะ
อ๋อ ค่ะ
ก็เราต่อยอด
ค่ะ
ก็คือให้ท่านผู้ชมได้เห็นเลยว่าของใช้ในครัวเรือนจริงๆแล้วมาประยุกต์เป็นของชิ้นเล็กเป็นของที่ระลึกมาเมืองจันทร์จะต้องได้ของไม้คุ้มเราไป
ค่ะ ค่ะถ้ามาเมืองจันทบุรีนะคะแล้วก็มาที่ตำบลจันทเขมอำเภอเขาคิชกูฏให้มาที่นี่ให้มาเห็น การจักสานจากคุ้มนะคะที่มีหลากหลายลวดลายใครชอบแบบผลิตภัณฑ์ไทยๆอยากจะให้เข้ามา
ค่ะ ค่ะสิ่งที่ลี่ยังภาคภูมิใจอีกด้านคือพช.อำเภอจังหวัดไม่ได้หยุดยั้งเลยขนาดืเราได้รางวัลมาก็ยังต้องพัฒนาต่อเพราะว่าไปแข่งกับจังหวัดอื่น
อ ม ค่ะ
ใช่
เป็นของสำนักงานพัฒนาชุมชนของจังหวัดจันทบุรีนะคะเขาจะมาสนับสนุนส่งเสริมหลากหลายหน่วยงานเลยใช่ไหมคะพี่ลี่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่การตลาดนี่ก็กระทรวงพาณิชย์
ค่ะ
ใช่ท่องเที่ยวนะคะท่องเที่ยวนี่ก็ต้องขอบคุณท่องเที่ยวถ้าไม่มีท่องเที่ยวเนี่ย
ค่ะ
สินค้าเราไม่โตค่ะ ค่ะนี่แหละค่ะคือความภาคภูมิใจที่เราไม่ใช่คนจันทร์แต่ พอเราลงมาช่วยชุมชนแล้วหน่วยราชการในจังหวัดจันทบุรี
ค่ะ
ร่วมไม้ร่วมมือช่วยชุมชน
ค่ะทำให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็รู้ว่าที่นี่ยังมีภูมิปัญญาดั้งเดิมที่เป็นการจักสานด้วยงานประณีตมีหลายลวดลายนะคะให้คุณผู้ชมที่ชอบความเป็นไทยได้เข้ามาท่องเที่ยวเพราะที่นี่ก็ถือว่าเป็นกลุ่มชาวบ้านของชาวชองที่สามารถเข้ามาชมเรื่องของประเพณีวัฒนธรรมได้ด้วยเหมือนกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ เราจะมีนะคะเวลาดูงานบางคนก็จองการ
ค่ะ
รำการแต่งกาย
อ๋อก็จะมีเฉพาะ
เรามีอาหารชองนะคะอาหารชองก็มีก็คือถ้าเกิดจะมาทานอาหารชองมื้อกลางวันกับเราเวลามาดูงาน
ค่ะ
มาได้เลยเราก็จะมีกลุ่มอาหารกลุ่มทำขนม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ขนมนี่เราได้ การศึกษามาจากของราชมงคล นะคะเดี๋ยวมหาลัยก็จะมาช่วยต่อยอดกัน
ของมหาวิทยาลัยต่างๆก็เห็นความสำคัญของภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะผู้ชมสนใจเป็นหมู่คณะก็ติดต่อเข้ามาได้แล้วช่วงนี้ก็คือหลังจาก
ค่ะ
การระบาดของโควิด -19 บรรเทาเบาๆลงแล้วการกลุ่มก้อนที่จะต้องเข้ามาเนี่ยค่ะเราจำกัดไหมคะพี่ลี่คะต้องจำกัดความมาตรฐานของ
คือเราไม่เกิน 50 ค่ะไม่เกิน50ค่ะ50มาที่นั่งนะคะค่ะ
การเข้ามา
แล้วเราก็จะมี4ฐานค่ะการเรียนรู้เรามี4ฐานนะคะท่านมาสานได้วิชาจากครูพัฒน์ไปแล้วก็เอาสินค้ากลับไปได้50
ค่ะ
บาทเท่านั้นค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เข้ามาเรียนรู้เข้ามาทำด้วยตนเองฝีมือตนเองนำกลับไปเป็นความภาคภูมิใจให้กับตัวเองที่บ้านนะคะก็ถือว่าเป็นงานฝีมือที่ถึงแม้เราจะเพิ่งทำแต่เราก็ทำได้บางส่วน
ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่ภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะอย่างคุณครูทุกท่านได้มาสอนนะคะที่เป็นภูมิปัญญา
ใช่
ก็กลับไปเป็นผลงานของเราได้นะคะใครสนใจก็ติดต่อมาศึกษาเรียนรู้ได้ที่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนสตรี
สตรีเจ้าภูผาแบรนด์จันชองนะคะค่ะ
เจ้าภูผา
มาดามชองเนี่ยค่ะจะ ทั่วไทยค่ะ
จะพา ทัวร์ทั่วไทยทั่วตำบลจันทเขมสนใจแบบไหนติดต่อเข้ามานะคะก็อยากจะให้พี่ลี่นะคะพูดถึงในมุมมองของตนเองสักนิดนึงถึงความภาคภูมิใจเสน่ห์ของการมารวมกลุ่มแบบนี้ความตั้งใจจริงของพี่ลี่อยากจะให้หมู่บ้านแห่งนี้เป็นอย่างไร
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะความภาคภูมิใจของลี่คือ1ชุมชนเข้มแข็งค่ะชุมชนอดทนนะคะที่จะ สร้างสรรค์งานดีๆ1เอาเอกลักษณ์ที่มีอยู่เดิมมาต่อยอดให้ทันสมัยให้โดดเด่นให้สินค้าว้าว นั่นแหละค่ะคือความภาคภูมิใจของลี่เลยแล้วไม่ย่อท้อค่ะแล้วก็สามัคคีกันด้วยนะคะ ที่ลืมไม่ได้คือผู้นำชุมชนค่ะผู้นำที่อยู่เบื้องหลังเรามาสนับสนุนเวลาใครมาดูงานก็ช่วยกันคนละไม้คน
ผู้นำคือเป็นผู้
ผู้ใหญ่บ้านค่ะกำนันแล้วก็สท
ว่า ค่ะ
ค่ะ ค่ะที่อยู่ในชุมชนเราที่ลืมไม่ได้นะคะประธานสตรี หมู่บ้าน
ค่ะ
ค่ะนี่แหละค่ะประธานสตรีของเราที่เข้มแข็งใส่เสื้อเขียวนะคะ
อ๋อค่ะ
ค่ะคนนี้นะคะทุกงานทุกจะรวมสตรีนะคะมาช่วยกันค่ะ
ก็อย่างที่พี่ลี่บอกนะคะพี่ประธานสตรีเข้มแข็งนะคะของคิชกูฏนี่ก็คือสามารถที่จะเหมือนกับว่าสอนเองได้สอนเองได้นะคะแล้วก็รับแขกได้ด้วยเวลาคนมาดูงานเข้มแข็งมากนะคะรวมกลุ่มกันเพราะฉะนั้นสิ่งที่ภาคภูมิใจนะคะเราก็ต้องเก็บไว้คงอยู่เป็นเสน่ห์ของตำบลจันทเขมในเรื่องของการจักสานนะคะ 8 หมู่ด้วยกันเข้มแข็งงานแต่ละงานก็ออกแบบกันมาแต่ละความถนัดความสามารถจนออกมาได้เป็นแบบนี้นะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะวันนี้ค่ะก็ถือว่าเราได้เห็นแล้วนะคะกลุ่มที่สามารถที่จะจักสานลวดลายต่างๆเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นเดี๋ยวเราจะไปดูอีกที่หนึ่งที่พี่ลี่จะพาไปคือเมื่อได้ผลิตภัณฑ์ออกมาแล้ว เราจะขายแบบไหนยังไงนะคะมีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างนอกจากที่เห็นตรงนี้เดี๋ยวเราไปอีกที่หนึ่งกันค่ะ
สวัสดีครับผมนายทัตพิชัยณพัทลุงนะครับหรือชาวบ้านเรียกกันว่านายหัวณพัทลุงนะครับวันนี้ก็มีความยินดีนะครับที่ได้เข้ามาสนับสนุนในกลุ่มศิลปะนะครับหรือ กลุ่มโอท็อปของตำบลจันเขมนะครับในตำบลจันเขมของเรานะครับก็มีหัตถกรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นตะกร้าหรืองานฝีมือนะครับซึ่งเรามองดูแล้วนะฮะสวยนะครับสวยงามนะครับแล้วเราก็ได้จัดตั้งกลุ่มขึ้นมานะครับเพื่อ เข้า นะครับนำกลุ่มเข้านี้นะนำกลุ่มพวกหัตถกรรมนะครับหรือว่างานจักสานนะครับเข้ากลุ่ม ของโครงการพระราชดำรินะครับ นะฮะก็ส่วนหนึ่งนะครับเราก็ นะครับจะตั้งศูนย์อยู่ในกลุ่มบ้านชองนะครับหรือเขาเรียก คนชองนะครับในตำบลจันเขมนะครับอำเภอเขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรีนะครับซึ่ง นะครับของไม่ว่าจะเป็นหัตถกรรมถักร้อยนะครับอยู่ในกลุ่มตำบลจันเขมนะครับก็สวยงามนะครับซึ่งยายๆทั้งหลายที่กำลังถักกันอยู่นะครับเราก็จะนำของพวกนี้นะครับออก นะฮะจำหน่ายสู่ ด้านนอกนะครับซึ่ง เรา มองดูแล้วนะครับในกลุ่มหัตถกรรมของ พ่อแม่พี่น้องชาวจันเขมเนี่ยนะครับดูแล้วสวยงามนะครับหรืองานของเราละเอียดนะครับนะฮะอยู่ในกลุ่มของ โอท็อปสินค้าโอท็อปชาวจันเขมนะครับหรือว่าตำบล จันเขมอำเภอเขาคิชกูฏนะครับก็ ตอนนี้เราก็ได้ดำเนินการมานะครับมีการสนับสนุนอย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อจะดันเข้าสู่ โครงการนะครับโครงการพระราชดำรินะครับก็อยากให้นะครับ พี่น้องนะครับเข้ามาช่วยกันอุดหนุนนะครับในเรื่องของสินค้าหรือว่าสินค้าโอท็อปในตำบลจันเขมของเรานะครับ
คุณผู้ชมคะนี่ค่ะผลิตภัณฑ์นะคะที่พาคุณผู้ชมไปชมกันค่ะจากสารนะคะเป็นคุ้มนะคะพี่ลิลี่คะ
ใช่ค่ะ
ทีนี้ค่ะออกแบบมาเรียบร้อยแล้วทุกๆสไตล์ทุกๆแบบจะอยู่ที่นี่นะคะสำหรับคนที่ผ่านไปผ่านมาหรือว่านักท่องเที่ยวที่เจี๊ยบ สะพายนี่ค่ะน่ารักมากเลยอันนี้เป็นทรงที่เราออกแบบเองเหรอคะพี่ลิลี่
ใช่ค่ะคือชุมชนเป็นผู้สานนะคะ อันนี้เป็นภูมิปัญญาของชุมชน แต่ลี่เนี่ยเป็นนักออกแบบให้ แล้วเติมเต็มให้ชุมชนว่า ของที่ใช้ในครัวเรือนเนี่ยเราสามารถสร้างเป็นสินค้า
ค่ะ ใช่มีหลายแบบคุณผู้ชมคะนี่พี่ลิลี่คะอันนี้เนี่ยออกมาแบบหลายๆสไตล์นะคะ
ค่ะ ใช่เอ่อ ลูกค้าชอบไม่เหมือนกัน
ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นที่ออกแบบมาต่างๆนานาเนี่ยก็คือเป็นฝีมือ
ของชุมชนเลยค่ะ
ล้วนๆเลยของชุมชนล้วนๆเลย
ค่ะ
นะคะแบบนี้ราคาย่อมเยาแต่ว่าราคาเท่าไหร่เดี๋ยวจะทิ้งท้ายด้วยเบอร์โทรแล้วโทรมานะคะว่าเป็นแบบไหนอย่างไรเพราะฉะนั้นของฝากเล็กๆน้อยๆก็มี
ได้ค่ะ ค่ะของฝากเป็นของที่ระลึกนะคะถ้ามาเมืองจันทร์ต้องได้ทุเรียนค่ะจากต้นจริงๆนะคะอันนี้นะคะเป็นทุเรียนทองคำ กับ เงินค่ะ
ทุเรียนเป็นลูกของ
เป็นลูกที่อยู่บนต้นเลยค่ะค่ะอันนี้คือสีธรรมชาตินะคะ
แท้ๆเลยใช่ไหม อ๋อ
ค่ะเรามีสอง แบบนะคะค่ะ
สองแบบค่ะ
อันนี้ถ้าใครมาเมืองจันทร์แล้วไม่ได้ซื้อ2ชิ้นนี้ถือว่าไม่ถึงค่ะ
ไม่ถึงนะคะ
เป็นพันหมอนทองนะคะ
แล้ว ก็ต้องมาซื้อที่
ค่ะ
ตำบลนี้ด้วยนะคะจันทเขมค่ะอำเภอเขาคิชกูฏจันทบุรีมีหลายๆแบบอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นเลยค่ะพี่ลี่แนะนำเลยค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ คิจกูฏค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะพี่ลี่จะทำนะคะคือหมายถึงว่าพอชุมชนสานมาแล้วเราก็ย่อส่วนมาเป็นชิ้นเล็กทำเป็นต่างหูค่ะค่ะต่างหูแล้วก็กระเป๋า
นี่ค่ะโอ้
ค่ะ ค่ะ
ลายนี่ออกแบบกันเองนะคะ
ค่ะ
สามารถหิ้วไปไหนก็ได้คุณผู้ชม
ค่ะ
อีกแบบอีกสไตล์น่ารักมากเหมือนกันสำหรับคนที่ชอบลายลูกไม้
ใช่ค่ะ
นะคะแล้วก็มีลวดลายสวยๆ
พวงกุญแจนะคะอันนี้เป็น
อันนี้เป็นแพ็กเกจเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะแพ็กเกจที่เราส่งจีนค่ะ
อ๋อ
ค่ะอันนี้เราได้ไปจำหน่ายที่จีนพม่าลาวมาแล้วนะคะ
อย่างที่บอกเมื่อที่เราคุยกันคือมีเรื่องเล่ามีสตอรี่เป็นจันทอง
ใช่ค่ะ ค่ะจันชองนะคะหมายถึงว่าไซนะคะชนางข้องนะคะอันนี้ตักมาใส่ไซให้เต็มค่ะข้องก็คือเก็บ
อ๋อ
เป็นไม้คุ้มค่ะ
เก็บเงินเก็บทองเพราะว่าเป็นไม้คุ้ม
ใช่ ใช่ทุเรียนก็ทุเรียนทองคำเห็นไหมเงินเข้าบ้านค่ะ
ค่ะ มีหลายแบบออกแบบกันเองเนาะเห็นพี่ลิลี่บอกว่าอันนี้ทำยากเหรอคะ
ใช่ค่ะ แต่ ยากมากค่ะเพราะว่าเรามาจากชิ้นใหญ่ๆเราย่อส่วนยิ่งเล็กยิ่งยากค่ะ
อ๋อเนี่ยค่ะคุณผู้ชมก็จะมาเป็นแพ็กเกจแบบนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ซื้อเป็น
อันนี้เรียกว่าพวงแจมงคลค่ะ
อ๋อเขาจะห้อยสามชิ้นในนี้เลยเหรอคะ
ค่ะ 3ชิ้นเลยครบเลยใช่ค่ะ ค่ะ
ก็ดักเงินดักทองนะคุณผู้ชมคะก็ใครชอบ
ใช่อันนี้ตะกร้าสร้างบุญนะคะเวลาเนี้ยเข้าพรรษานะคะ เข้าพรรษา
อ๋อเข้าวัดเข้าวาเข้าพรรษาหิ้ว่ไปใส่ของได้
ค่ะ ใช หิ้วใช่ไม้คูบเหมือนกันค่ะ
ค่ะก็จะมีหลากหลายที่คุณผู้ชมได้เห็นที่ โชว์อยู่ตรงนี้นะคะใครชอบไม้คุ้มถามพี่นิดนึงเขาว่าไม้คุ้มเนี่ยเขามีสตอรี่อย่างที่บอกไปเรียกเงินเรียกทรัพย์คุ้มครองคุ้มภัยแล้วก็ถ้าเรามีไว้ก็คือไม่ได้ใช้อ่ะ
ใช่ค่ะ
ความทนทานของเขาอะค่ะพี่
ทนทานนะคะคือภูมิปัญญาเราเนี่ยเราได้ความทนทานคือน้ำมันยางค่ะเราไม่มีสารเคมีอยู่ในนี้เลยนะคะน้ำมันยางที่ทาเรือเมื่อปัจจุบันเมื่ออดีตนะคะแต่เรามาทาด้วย
ค่ะ
สินค้าของเรา
สินค้า
มันจะเหมือนพลาสติกเลยค่ะท่านผู้ชม
มีหลายแบบ
ค่ะใช่บีบได้ค่ะไม่หักนะคะมันดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บแต่ไม่หักค่ะ
อ๋อนี่ใช่ไหมคะ ดังก๊อบแก๊บ
ค่ะนี่คือน้ำมันยางค่ะเป็นภูมิปัญญาของท้องถิ่นเรานะคะซึ่งตอนนี้ก็ ลูกค้านิยมมากเลยสไตล์นี้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
มีหลายแบบหลายสไตล์
ค่ะ
เลือกใช้ได้ ตลาดเป็นยังไงบ้างขายแบบไหน
ตลาด ตรงนี้เป็นจุดของชุมชนนะคะร้านนี้จะเป็นจุดของชุมชนคือตำบลจันทเขมคิชกูฏเรา
ตลาดออนไลน์ก็มีใช่ไหมคะ
ค่ะ มีค่ะออนไลน์นี่ก็คือเพจนะคะเพจจันชองค่ะค่ะ
พิมพ์คำว่าเพจจันชองขึ้นมาก็จะมีโพสต์รูปโพสต์ภาพสินค้าต่างๆราคา
ขึ้นเลยค่ะ สินค้าราคานะคะสเปคของ ไซส์จะมี
สั่งทำได้ไหมพี่ลี่
สั่งทำพิเศษได้นะคะสมมติว่าลูกค้าต้องการแบรนด์ของตัวเองมีชื่ออะไรเราสามารถทำให้ได้เลย
อยากได้แบบนี้ทำได้ใช่ไหม
ค่ะ ทำได้ค่ะอันนี้สร้อยมงคลค่ะ
เห็นไหมคะคุณผู้ชมคะเป็นเรื่องเล่าเป็นสตอรี่อย่างที่คุณผู้ชมได้ชมตลอดทั้งรายการจันชองเป็นฝีมือของคนชาวชอง
ค่ะ ค่ะ
นะคะนอกจากมีเพจให้ดูในเรื่องของแบบสินค้าสั่งทำได้นะคะ มีเบอร์โทรไหมฝากเบอร์โทรนิดนึงค่ะ
ก่อนที่จะให้เบอร์โทรนะสินค้าที่เราลืมไม่ได้ในท้องถิ่นเราคือว่านชองละอาค่ะ
อ๋อ
ว่านชองละอาอีกตัวหนึ่งนะคะที่อยากจะให้ ท่านผู้ชมได้รู้เป็น เขาเรียกสมุนไพรในท้องถิ่นแต่เราเอาไปเป็นของที่ระลึกของชุมชนนะคะ
ค่ะ อ๋อ
ว่านชองละอานี้เรียกอีกอย่างคือพญาป้องทองนะคะอันนี้ก็เกี่ยวกับไสยศาสตร์ยาเบื่อเวลาเราพกพาแล้วมันจะผลักออกไปจากเรานะคะอันนี้ลี่ขอฝากด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เบอร์โทรศัพท์ที่จะติดต่อลี่ได้นะคะ 0982496462 ค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมก็สามารถโทรมาได้หรือว่าไปชมใน
ในเพจจันชองค่ะ
เพจได้จันชองได้นะคะดูแบบก่อนแล้วก็โทรมาค่ะว่าอยากได้แบบไหนอย่างไรก็โทรได้
ค่ะ มีสิทธิพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะคะเวลาลี่ไลฟ์สด
ค่ะ
ในเพจจันชองนะคะเราจะมีของที่ระลึกให้
อ๋อ ต้องติดตาม
ต้องติดตามค่ะในเพจจันชองเราเพราะเราจะทำไลฟ์สดกับชุมชนด้วย
อย่างนี้ง่ายกว่านะคะอยากจะไปไหน
ค่ะแล้วก็สอน วิธีทำด้วยนะคะ
วิธีทำด้วยนะคะ
ค่ะสอนวิธีทำแล้วก็ทำเสร็จแล้ว มาชมเราได้
มาชมได้
แล้วก็ฝากมาดูงานด้วยนะคะ
มาศึกษาดูงานได้
ค่ะมาดูงาน สานเสร็จเอาไปได้เลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นที่พาคุณผู้ชมไปค่ะสานตามบ้านต่างๆนะคะถ้าเกิดใครอยากจะดูวิธีการสานก็ติดต่อพี่ลี่ได้นะคะเพราะว่าจะพาชมจากหลายหมู่บ้านมี8หมู่บ้านอย่างที่บอกนะคะ
ค่ะ ได้เลยค่ะ 8 หมู่บ้านนี้อาชีพแต่ละคนไม่เหมือนกันนะเราแบ่งงานกันทำ
ฉะนั้นวันนี้ต้องขอบคุณพี่ลี่นะคะ
ค่ะ
ซึ่งพี่ลี่ก็เป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนสตรีเจ้าผูผานที่ตำบลจันทเขมอำเภอเขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะเราได้ผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่าเป็นคุ้มนะคะ
ค่ะ
ที่เป็นของชาวชองจันชองทำด้วยฝีมือล้วนๆนะคะเป็นฝีมือที่ทำเหมือนกับว่าทำชิ้นต่อชิ้นเลยทีเดียวติดต่อมาตามที่บอกไว้ไปแล้วนะคะหมดเวลาของรายการแล้วค่ะลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ